ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ สิ่งใดมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย ก็สิ่งใดเล่ามิใช่ของพวกเธอ ภิกษุทั้งหลาย รูปมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละรูปนั้นเสีย รูปนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย เวทนามิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละเวทนานั้นเสีย เวทนานั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย สัญญามิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละสัญญานั้นเสีย สัญญานั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย สังขารมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเสีย สังขารทั้งหลายเหล่านั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละวิญญาณนั้นเสีย วิญญาณนั้นอันพวกเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุข แก่พวกเธอเองตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือข้อที่หญ้าไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ใดๆ มีอยู่ในเชตวันนี้ เมื่อคนเขาขนเอามันไปก็ตาม เผาเสียก็ตาม หรือกระทำตามความต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม พวกเธอเคยเกิดความคิดอย่างนี้บ้างหรือไม่ว่า คนเขาขนเอาเราไปบ้าง เขาเอาเผาเราบ้าง เขาทำแก่เราตามความปรารถนาของเขาบ้าง ดังนี้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่านั่นหาได้เป็นตัวตน หรือเป็นของเนื่องด้วยตัวตนของข้าพระองค์ไม่พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น คือสิ่งใดมิใช่ของพวกเธอ พวกเธอจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งนั้นอันพวกเธอละได้แล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์ สุขแก่พวกเธอเอง ตลอดกาลนาน